เดี๋ยวให้คุณลูกค้าถอด ท่อจุดนี้นะครับออกมาล้างโดยการใช้นิ้วนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ใช้นิ้วดันขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงตรงๆมาได้เลย ปึ๊บ นะครับแล้วก็ดึงจากสายซิลิโคนนะครับลองดูว่าด้านในนี้มีพวกตะกรันหรือว่า พวกเศษฝุ่นอะไรไปอุดอยู่ไหมนะครับทำให้มันไหลช้านะครับแล้วก็เราก็ใส่กลับที่เดิมได้เลยครับ ใส่เหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเกิดว่ามันสกปรกมากก็ใช้ที่ล้างขวดนมนะครับหรือที่ล้างหลอดเนาะล้างได้เลยครับ
และถ้าหากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ไม่ทิ้งลูกค้า ดูแลตลอดชีวิต มีสองสองโชว์รูมพร้อมให้บริการเพราะเรา ไม่ทิ้งลูกค้า ดูแลตลอดชีวิต มีสองสองโชว์รูมพร้อมให้บริการเพราะเรา ไม่ทิ้งลูกค้า ดูแลตลอดชีวิต